สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาอินชัยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายหวันนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฟังวิทยแก้วครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายต่อครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตรบุญธรรมครับ
วันนี้พวกเรากลุ่มหนึ่งโรงเรียนวัดเสาหินชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะพาเพื่อนๆมาสำรวจวัดหัวหนองกันค่ะ วัดหัวหนองเวียงกุมกาม เป็นชื่อที่เรียกในปัจจุบันโดยยังไม่ค้นพบชื่อในเอกสารโบราณ จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบวิหาร เจดีย์ช้างล้อม อุโบสถ มณฑปและซุ้มประตู ซุ้มโขง เจดีย์ช้างล้อม พบว่าที่ฐานของเจดีย์องค์นี้มีช้างในท่านั่งหมอบตกแต่งอย่างสวยงาม รูปปั้นช้างหมอบนี้คล้ายกับที่วัดเจดีย์สี่ห้อง เมืองสุโขทัย ซึ่งเป็นหลักฐานของความเลื่อมใสศรัทธาพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงศ์ที่เผยแพร่มาจากเมืองสุโขทัยในช่วง 500 ถึง 600 ปีที่แล้ว ส่วนอาคารอื่นที่พบนั้นล้วนเป็นอาคารแบบล้านนาที่พบเห็นได้ในเวียงกุมกาม
วัดหัวหนองตั้งอยู่ที่ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการเดินทางมาวัดหัวหนองจะเริ่มต้นจากเทศบาลตำบลหนองหอย เลี้ยวซ้ายตรงบ้านเสาหินซอย 6 ตรงมาเจอสามแยกเลี้ยวขวาซอย 11 ตรงไปอีกจะเจอสามแยกเลี้ยวซ้าย ตรงไปอีกนิดจะเจอป้ายวัดและโบราณสถาน ใกล้หมู่บ้านธนโชค ถึงแล้วจ้า
ละเว้นการศึกสงครามผูกไมตรีปรองดองเชียงแสนเขลางสุโขทัยหริภุญชัยพะเยาเวียงกุมกา